อำเภอวิภาวดี มีพื้นที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ต่อตารางกิโลเมตร ครอบคลุมอาณาเขต สอง ตำบล สามสิบเอ็ด หมู่บ้าน คณะทำงานขับเคลื่อนด้านการเกษตรระดับอำเภอ เอส ซี ดี ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านช่องอินทนิน หมู่ที่ สิบ ตำบลตะกุกเหนือ เป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการขับเคลื่อนเป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านช่องอินทนิน มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ไร่ต่อตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ด้านการเกษตร ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดหกห้า ไร่ มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด เจ็ดสิบ ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบหก คน เป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพภาคการเกษตรจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน และสินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน ได้แก่ ยางพารา พื้นที่ปลูก สี่พันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ปาล์มน้ำมัน พื้นที่ปลูก สองร้อยสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ทุเรียน พื้นที่ปลูก สามสิบจุดแปดสอง ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สามพัน กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี และประมงน้ำจืด จำนวน สิบสอง ครัวเรือน ยี่สิบ บ่อ ผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อครั้ง ชนิดสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพ เกษตรกรต้องการการพัฒนาเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของหมู่บ้าน คือปลาดุก ปัจจุบันมีเกษตรกรในหมู่บ้านเลี้ยงปลาดุกจำนวน สิบสอง ครัวเรือน ประมาณ สิบห้า บ่อ ส่วนใหญ่เลี้ยงในกระชังบกและโอ่งขนาดใหญ่ เหตุผลในการคัดเลือกหมู่บ้าน และชนิดสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เนื่องจากบ้านช่องอินทนินมีกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร เกษตรผสมผสานบ้านช่องอินทนิน สมาชิกในกลุ่มมีการเลี้ยงปลาดุก และมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่มีองค์ความรู้ และภูมิปัญญาในการแปรรูปปลาดุกเป็นผลิตภัณฑ์ปลาดุกเปรี้ยว จึงได้มีการคัดเลือกบ้านช่องอินทนินหมู่ที่ สิบ ตำบลตะกุกเหนือ และสินค้าเกษตรมูลค่าสูง คือปลาดุก เพื่อส่งเสริมพัฒนาด้านองค์ความรู้ พัฒนาด้านมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า มีจุดแข็งคือ หนึ่ง บ้านช่องอินทนินมีบุคคลที่มีความรู้ด้านการแปรรูปปลาดุกเปรี้ยว สอง มีกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร เกษตรผสมผสานบ้านช่องอินทนิน ที่มีการเลี้ยงปลาดุก ทำให้มีต้นทุนด้านการผลิต สาม มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านช่องอินทนินที่มีความสามารถด้านการแปรรูป และ สี่ คนในชุมชนมีความเข้มแข็ง มีความสามัคคีกัน มีจุดอ่อนคือ หนึ่ง วัตถุดิบไม่เพียงพอต่อการแปรรูป สอง ขาดการวางแผนในการผลิตและการเลี้ยง สาม การตลาดยังไม่ขยายตัว สี่ ต้นทุนอาหารมีราคาสูง ห้า อุปกรณ์ในการแปรรูปไม่มีมาตรฐาน หก มีทัศนคติแบบเดิมๆ เจ็ด ผลผลิตด้านการเกษตรตกต่ำ แปด ขาดการประชุมต่อเนื่อง และ เก้า คนรุ่นใหม่ในการร่วมกันพัฒนามีจำนวนน้อย มีการคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เกษตรมูลค่าสูงจำนวน สาม ราย หนึ่ง นายปัญญาแสงสี สอง นายวิโรจน์เกตเพชร สาม นายศรัทธาพรหมจินดา การจัดเวทีทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน พบปัญหาหรือความต้องการทางด้านการเกษตรของหมู่บ้าน ที่ต้องได้รับการแก้ไขหรือพัฒนาคือ หนึ่ง สินค้ายังไม่มีมาตรฐานรองรับ ขาดการรับรองมาตรฐานสินค้าอย ควรมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าอย สอง ไม่มีสถานที่ผลิตที่สามารถเป็นที่ทำการกลุ่มได้ กระบวนการผลิตไม่ได้คุณภาพ อุปกรณ์ในการผลิตยังไม่มีมาตรฐาน และไม่เพียงพอ เกษตรกรขาดงบประมาณในการจัดสร้างอาคารสถานที่ และวัสดุอุปกรณ์ในการแปรรูป ควรเสนอของงบประมาณสนับสนุนในการสร้างอาคารและจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน สาม ต้นทุนอาหารในการเลี้ยงปลาดุกสูง และพันธุ์ปลาดุกไม่เพียงพอในการเลี้ยง เนื่องจากขาดองค์ความรู้ในการผลิตอาหารปลาดุก และความรู้ในการเพาะขยายพันธุ์ปลาดุก ควรอบรมให้ความรู้ในการผลิตอาหารปลาดุกในต้นทุนต่ำ และการเพาะขยายพันธุ์ปลาดุก สี่ วัตถุดิบไม่เพียงพอในการแปรรูป ขาดการวางแผนการผลิต และมีเกษตรกรเพาะเลี้ยงปลาดุกในชุมชนน้อย ส่งเสริมการเลี้ยงปลาดุกในพื้นที่เพื่อเป็นอาชีพเสริม แผนงานหรือโครงการด้านการเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน และการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตและการแปรรูปสินค้าเกษตร ปลาดุกเปรี้ยว ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมพัฒนามาตรฐานสินค้า สอง ส่งเสริมการเลี้ยงปลาดุกในสวนยางพารา และ สาม อบรมให้ความรู้การผลิตอาหารปลาดุกลดต้นทุน สนับสนุน แนวคิดการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรที่เข้าร่วมโครงการของหมู่บ้านให้สูงขึ้น คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาดุกเปรี้ยวของชุมชนให้มีการผลิตที่ได้มาตรฐาน มีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นที่ดึงดูดตาผู้บริโภค และตรงตามความต้องการของตลาด วิธีการเพิ่มมูลค่าชนิดสินค้าเกษตรมูลค่าสูงที่เข้าร่วมโครงการ การอบรมให้ความรู้ในการพัฒนามาตรฐานสินค้า การขอมาตรฐานสินค้า อย พัฒนาบรรจุภัณฑ์ และส่งเสริมการเลี้ยงปลาดุกเพื่อเป็นต้นทุนในการแปรรูปปลาดุกเปรี้ยว เป็นต้น ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับหมู่บ้านและสินค้าเกษตรมูลค่าสูง หลังจากเข้าร่วมโครงการการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่ง เกษตรกรมีองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาดุก สอง มีการผลิตอาหารปลาดุกที่ลดต้นทุนได้ และ สาม มีอาชีพเสริมเกิดขึ้นภายในชุมชน